สวัสดีค่ะแฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินมีข่าวสารดารามาอัปเดตกันเป็นประจำเช่นเคยนะคะ นนกุลดูแล take care ดีมาก บอกเลยว่าอบอุ่นสุดๆสำหรับดาราสาวหน้าหวานแอฟทักษอร ที่ตอนนี้ lucky in game และ lucky in love มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรักก็ปังสุดๆ ซึ่งตอนนี้สาวแอฟก็กำลังศึกษาดูใจอยู่กับหนุ่มหน้าหวาน นนกุลชานนท์และตั้งแต่ที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกัน เราก็ได้เห็นโมเมนต์หวานๆของทั้งคู่ จนเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างก็ฟินไปตามๆกันถามว่าเมื่อไหร่เราจะได้รับข่าวดีจากคู่นี้ และสำหรับหนุ่มนนกุลก็ดูแลแฟนสาวดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ตอนที่แอฟไม่สบายก็ได้หนุ่มนนกุลคอยดูแล take care เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ อย่างโมเมนต์ล่าสุดที่แอฟทักษอรโพสต์ลงอินสตาแกรมกับแคปชั่นว่า Start it up TH สร้างแรงบันดาลใจให้สู้ต่อไปในปีใหม่นี้ แอดนนกุล กับภาพโมเมนต์ที่ดูเป็นครอบครัว โดยเฉพาะหนุ่มนนกุลที่ดูแลสาวแอฟดีมากๆ ทั้งถือกระเป๋าให้ตลอด แถมยังถอดเสื้อยีนให้กับน้องปีใหม่ ไว้ใส่กันหนาวอีกต่างหาก บวกกับความสนิทของทั้ง3คนที่บอกเลยว่า เห็นแล้วอบอุ่นดูแลกันดีมากๆเลยล่ะค่ะ